สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบสก็จะมาสอนการหาไอเดียนะคะว่าจะขายสินค้าอะไรดีนะคะ มีหลายคนคงคิดแหละว่า ฉันจะขายอะไรดีนะคะ คิดไม่ออกนะคะ วันนี้เบสก็เลยพามาหาไอเดียนะคะ โดยเราจะมาลองหาสินค้าผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งก็คือแอป Shopee นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปนี้ก็โหลดมันเลยนะคะ สาเหตุที่ใช้แอป Shopee นะคะ เพราะว่าสินค้าในนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ อันดับแรก 2 คือราคาเนี่ยไม่แพงนะคะ ไม่ได้แพงมาก แล้วก็บางอย่างมันถูกแต่มันก็ดีด้วยนะคะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไป บวกทำกำไรต่อได้ด้วยนะคะ โอเค ใครที่ ยังไม่สมัครก็ไปโหลดมานะคะ ส่วนใครที่สมัครแล้วก็เริ่มกันเลย แน่นอนค่ะ เข้าไปที่แอป Shopee เสร็จนะคะ เราก็จะเข้าสู่เห็นหน้านี้เนาะ เห็นหน้านี้นะคะ ก็ จากที่ปกติเราซื้อของใน Shopee นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าเราจะขายอะไร เราก็เลื่อนลงไปนะคะ เข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ดูที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ ขายดีประจำสัปดาห์นะคะ ก็จะเห็นว่า มันมีสินค้าให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ ว่าแบบสินค้าขายดีประจำสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะคะ สมมติว่าอันแรกขึ้นมาเลยก็คือพัดลมพกพาเดี๋ยว ก็กดคลิกเข้าไป นะคะ เราก็จะมีท็อป 1 2 3 ให้เราเลือกนะคะ ว่าเฮ้ยขายไปเท่าไหร่แล้วต่อเดือนยอดขายเท่าไหร่เนาะ โอเคยัง ตัวนี้นะคะ ก็ราคาแค่120 บาทเองนะคะ ขายไปแล้ว 1,500 ชิ้นนะคะ อยากรู้ว่าสินค้าเป็นยังไง แล้วก็เลื่อนไปลงไปดูรีวิว นะคะ ลงไปดูรีวิวว่า เขาให้คะแนนประมาณ 4.5 ขนส่งเป็นยังไง รวดเร็วไหม สินค้าจริงเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจนะคะ ราคา ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะคะ โอ้ถูกมากนะคะ ไอเนี้ยเราอาจจะบวกได้เลยนะคะ แต่เราก็อาจจะก๊อปรูปในนี้ หรือว่าจะไปหารูปในเน็ตเพิ่มเติมนะคะ แต่อันไหนที่เขาถ่ายแล้วมีโลโก้ร้านมีอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาถ่ายเองอย่างเงี้ย ก็พยายามอย่าเอามานะคะ มันก็เดี๋ยวจะโดนฟ้องได้นะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะ สินค้าประจำขายดีประจำสัปดาห์ เราอาจจะ เลื่อนไปเรื่อยๆ เป็นรองเท้าใส่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยอดขายนี่ 39 บาทเอง นะคะ 39 บาท ยอดขาย ต่อเดือน 786 ชิ้นนะคะ เราก็เลื่อนลงไปดูนี่นะคะ นี่เนาะเนี่ย เลื่อนลงไปดูเลยนะคะ ว่าแบบรีวิวเป็นยังไง โอเคไหมเนาะเราก็ในเมื่อเป็นสินค้าขายดีอยู่แล้วนะคะ เราก็ ลองนำมาขายต่อได้นะคะ แล้วก็ลองไปทำ keyword ที่เบสเคยสอนไปนะคะ โอเค เลื่อนลงไปอีกนะคะ ออกมาจากตรงขายดีประจำสัปดาห์แล้วนะคะ ลองเลื่อนลงไปอีกนะคะ สำหรับใครที่ อยากขายเป็นหมวดหมู่เลย แบบเฮ้ยเลือกเลยว่าฉันจะขายอะไร ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงหมวดหมู่ว่าเราแบบ ชอบขายสินค้าแบบไหนนะคะ อย่างสมมติว่าเราชอบขายพวกอุปกรณ์มือถือ เราก็คลิกเข้าไป นะคะ คลิกเข้าไปที่อุปกรณ์มือถือแล้วเราก็เลื่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เราไปดูที่ สินค้าขายดีตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เลือกเข้าไปเลย นะก็จะเห็นนะคะว่าสินค้าขายดีของเกี่ยวกับอุปกรณ์มือถือแล้วก็มือถือเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มนะคะนะ29 บาท หูฟัง 27 บาทเนี่ยนะคะซัมซุงอย่างเงี้ย โอ้ขายถูกมากนะคะ 27 บาทเท่านั้นเราบวกได้เลยนะคะ เนี่ยเราก็เลื่อนไปลงรีวิว โอ้โหดีมากคุ้มมากอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าจะมารีวิวว่าโอ้ถูกมากๆ ไอเนี้ยเราไปขายแบบ200 กว่าก็ยังไม่แพงเลยนะคะ เนาะเราสามารถที่จะแบบไปหาเพิ่มไปหาบวกเพิ่มได้ แล้วก็อาจจะเอารูปเนี่ย ที่ไม่มีติดโลโก้ร้านหรือว่าที่เขาถ่ายเองนะคะ ไปลงใน Marketplace แล้วก็บวกราคาเอาอย่างได้เลยนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งแล้วกันเป็นเครื่องใช้ภายในบ้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวเบสลองดู เครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะเลื่อนลงมา สินค้าขายดีเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ก็จะเห็นว่าสินค้าขายดีของเกี่ยวกับหมวดนี้นะคะ จะเป็น กล่องรองเท้า กล่องรองเท้าเนี่ยนะคะ นี่ ที่เป็นซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ อันละ22 25 บาท ไม่รู้ว่าต่างกันยังไงเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็จะมีรีวิว นะรีวิวหู5ดาว5ดาว มี1ดาวเหมือนกัน นะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ เนี่ยแหละค่ะไอเดียที่เราจะขายสินค้านะคะ ก็คือ เราก็เข้ามาดูในแอป Shopee เนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะมาดูว่าเฮ้ยสินค้าขายดีเนี่ยมันมีอะไร แล้วเราก็ลองเอาจับสินค้าบางตัวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกก็ได้นะคะ อาจจะเอารูปในนี้นะคะ ไปโพสต์ แล้วก็ลองดูพอเริ่มมี ลูกค้ามาสั่ง ลูกค้าสนใจนะคะ เราก็ค่อยกดซื้อที่นี่ก็ได้นะคะ ก็เป็นไอเดียอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องสต็อกของเนาะโอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเดี๋ยว ใครที่อยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะเม้นบอกมาได้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้เบสก็จะพยายามลงคลิปที่ สอนเกี่ยวกับขายของออนไลน์มากขึ้นนะคะ โดยเนี่ยค่ะ ก็ใช้มือถือเครื่องเดียวเหมือนกันนะคะ โดยที่แบบทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบ เฮ้ย ฉันไม่มีโน้ตบุ๊ก ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ มีแต่มือถือหนึ่งเครื่องนะคะ สามารถทำได้นะคะ ก็ยังไงฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ คลิปหน้าจะมีอะไรก็ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ